อับราฮัมเอาหูแข็งแกร่งไปแล้วให้ออกไปเมสันเมาส์เมาส์เล่นไงฮะเมาส์กระชากไปโอ้โห drag back มาสวยมากลูกนี้ไปไม่ได้ให้ออกไปเดรคันไรส์ไรส์ทีมไปให้อาร์ ณห้องแถลงข่าว
Thank you everyone for joining us.
โอเคขอบคุณที่มาพร้อมทุกคนนะคะ ตอนนี้โค้ชพร้อมที่จะตอบคำถามแล้วค่ะ เอ่อบาบาเด้ตอนนี้เนี่ยกำลังมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเลย วันนี้เราจะได้เห็นเขาในสนามหรือเปล่านะครับผม บาเบเด้อย่างนั้นเหรอ เอ่อ อันนี้ดีกว่าครับผม เอ่อผู้เล่นทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องการที่จะลงสนามกันทั้งหมดนะบาเบเด้เองก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับผมว่าผมจะจัดใครลงไปเล่นนะครับ chelsea เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยชนะติดต่อกันมาแล้วถึง ยี่สิบสาม เกม คิดว่าคุณจะยังรักษาสถิติได้ไหมในการเจอกับอาร์เซนอล สถิติ ยี่สิบสาม นัดของฉัน เราจะทำทุกอย่างเพื่อได้ชัยชนะมาเพื่อที่จะรักษาสถิติต่อไปครับผม ยังไงก็ไม่ยอมแพ้ chelsea ต้องชนะ <laughs> เอ่อตอนนี้คุณอยู่ในตำแหน่งที่น่าจะลุ้นแชมป์ได้เลย คิดว่าทีมของคุณมีโมเมนตัมที่ดีไหมที่จะรักษาฟอร์มไว้อย่างนี้ได้ จนกระทั่งได้แชมป์ ฟอร์มอย่างนั้นเหรอ เอ่อพวกเราไม่รู้หรอกนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า แต่ว่ายังไงก็ต้องพยายามให้ดีที่สุด เพื่อทำให้แฟนๆนั้นมีความสุขยังไงล่ะ โอเค ตอนนี้เราหมดเวลานะคะทุกคนโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะโค้ช โอเคครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G four U นะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม FIFA ยี่สิบ Manager Mode Make It All Blue ให้มันเป็นสีน้ำเงินใน part ที่ สิบ แล้วนะครับผม โอ้โห เล่นกันมาถึง part ที่ สิบ แล้วนะฮะ เป็นไงฮะ ชอบคลิปเอ่อ chelsea กันไหมฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนดูจบด้วยนะฮะคุณผู้ชมดูตารางคะแนนนะฮะ ตอนนี้ chelsea นะครับผมมี หกสิบเก้า คะแนนชนะมา ยี่สิบสาม นัดรวดตามมาด้วยลิเวอร์พูลที่ หกสิบสอง คะแนน และแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ ห้าสิบแปด คะแนน ส่วนวันนี้อาร์เซนอลที่เราจะต้องเจอนะฮะ มีเอ่อทั้งหมด สี่สิบห้า คะแนนอยู่อันดับที่ หก นะฮะ ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ หก ครับผมคุณผู้ชม แต่ก่อนจะไปเจอกับอาร์เซนอลครับผมคุณผู้ชมคลิปนี้ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับผมบิ๊กดีลบิ๊กดีลประจำฤดูกาลนี้ประจำทีมของเราครับผม ผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับผมเพราะว่าเก็บตังค์มานานแล้วครับผมนี่ฮะผู้เล่นที่คุณผู้ชมสรรหากันมาทุกคนผมก็รับมาฟังแต่วันนี้ผมจะซื้อคนนี้ครับผมจาดอนซานโชนะฮะค่าตัวตอนนี้นี่เขาบอกว่าเอเจนต์ผมดูมาว่าแปดสิบกว่าล้านถึงหนึ่งร้อยสิบห้าล้านนะครับผมมาฮะเดี๋ยวผมจะลองไปคุยกันดูครับผมเพราะว่าอยากได้จัดๆแล้วครับผมก่อนที่จะมีครีมอื่นเขาฉกไปก่อนนะฮะผมไปเดี๋ยวไปลองคุยกับทางด้านดอร์ทมุนด์เลยฮะ อ๋อดีใจที่เจอคุณในวันนี้นะมาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม อันนี้ผู้จัดการทีมดอร์ทมุนด์นะครับผมว่าไม่น่าใช่นะนี่น่าจะเป็นตัวแทน <laughs> เออถ้าคุณไม่ว่าอะไรนะผมขอเริ่มด้วยการที่จะนำเอ่อนำเสนอค่าตัวที่ผมต้องการจะใช้ในการซื้อทางด้านของจาดอนซานโชจากทีมคุณนะ จริงๆค่าตัวทางมูลค่าการตลาดแกอยู่ที่หกสิบแปดล้านห้าแสนยูโรครับผมจะเรียกไปที่เจ็ดสิบล้านยูโรก่อนเผื่อจะโมเมได้มาเฉยเลยก็ได้ครับผมโอเค submit ไป เออเราอยากจะเสนอค่าตัวของซานโชอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรอ่ะคุณพอจะโอเคกับค่าตัวเท่านี้ได้ไหมครับผมนะ
Nope.
เอ้ยไม่ได้หรอกครับผมซานโชเนี่ยเราตั้งไว้ที่ ร้อยเอ็ด ล้านยูโรนะครับผมแล้วก็อยากจะได้ sell on clause ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วนะ <laughs> ไอ้แกนี่เรียกมาเยอะขนาดนี้ไม่ไหวหรอกนะเอ่อลองครับผมเล่นลิ้นกับมันดูอ่าแปดสิบ ล้านแล้วกันอ่ะ ให้เพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยเนี่ยมันจะเล่นลิ้นไปไหนเนี่ยแปดสิบ ล้านยูโรครับผม เออนั่นมันค่อนข้างที่จะเกินกับที่เราคาดหวังไว้นะ ถ้างั้นเอาเป็น แปดสิบ ล้านยูโรแล้วกันสำหรับค่าตัวซานโชคุณพอจะโอเคบ้างหรือยัง
Nope.
อ่าขอขอโทษจริงๆด้วยนะครับ เราคิดว่าซานโชมีค่ามากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเรายังคงตั้งไว้ที่ราคาเดิมที่ร้อยเอ็ดล้านยูโรครับผม ไอ้เจ้านี่นี่นานี่มันชักจะเกินไปแล้วนะเก้าสิบละผมว่าเก้าสิบต้องได้แล้วล่ะเล่นลิ้นสู้กับมันไปอย่าไปยอมมันมาเก้าสิบล้านยูโรแล้วกัน โอเคโอเคโอเคผมรู้แล้วอ่าเอาเป็น เก้าสิบ ล้านดีกว่านะขาดตัวกันนะผมว่ามูลค่าร้อยล้านมันเยอะเกินไปนะ โอเคครับผมเรายินดีที่เห็นพ้องต้องกันโอเคคุณสามารถคุยกับซานโชได้แล้วอ้าวเก้าสิบล้านยูโรครับผมคุณผู้ชมค่าตัวของจาดอนซานโชครับผมโอ้สถิติสโมสรกูเลยอ่าเป็นไงล่ะดีใจที่ทั้งคู่มาได้นะนั่งก่อนสิโอเคเรามาเริ่มคุยกันดีกว่าถึงบทบาทของซานโชภายในทีม chelsea นะผมจะลองเสนอไปที่ important ก่อนนะฮะทั้งที่รู้ว่าจริงๆก็อาจจะเอา crucial แต่ว่าอาจจะเอา important ก็ได้เอาเป็นนักเตะคนสำคัญประจำทีมได้ลงบ่อยๆแล้วกันนะ
Nope.
เฮ้ยไอ้อ่านั่นไม่ค่อยจะ work กับลูกค้าของอ้วนเท่าไหร่ล่ะเขาอยากจะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมได้ลงทุกแมตช์ เออโอเคครับโอเคอ่าโอเคก็พอดีมันมีการแข่งขันเยอะในสโมสรของเราแต่ว่าถ้านั่นเป็นทางเดียวที่ซานโชเขาจะมาอยู่กับเรามามาอยู่มาอยู่ <laughs> หลงเลยก็โอเคผมก็ยินดีที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ครับผม อ่ามาคุยระยะเวลาสัญญาผมยื่นห้าปีเลยฮะเราต้องการที่จะเสนอเขาเอ่อระยะเวลาสัญญาห้าปีให้กับซานโชครับผม ไอ้ยานั่นเป็นอะไรที่อ้าวลูกค้าของอ้วนตามหาพอดีเลยอ่ะโอเคอันนี้เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยอ่ะ อ่าเลือกพูดต่อเลย โอเคครับมาพูดถึงเรื่องค่าตัวนะฮะตอนนี้ซานโชได้อยู่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ยูโรต่อสัปดาห์นะฮะยูจะให้เป็น แปดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ครับคิดว่าน่าจะมัดใจได้นะฮะ เราอยากจะเสนอค่าตัวของซานโชที่ แปดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์นะครับผม อ้าวโฮ้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะลูกความของเอ้ยไม่ใช่ลูกค้าของอ้วนเนี่ยต้องการ
Nope.
แปดหมื่นสามพัน แล้วก็ได้ signing bonus อีกเยอะแยะเลยเนี่ย เจ็ดแสนสี่หมื่น เนี่ยลงสนามอีกห้านี่ต้องได้อีก ห้าแสนสี่หมื่น นะ โอเคครับไม่อยากเล่นลิ้นกับมันเยอะครับเดี๋ยวไม่ได้ครับโอเคเพราะว่าเงินในสโมสรเราก็เหลือครับผมจัดไปครับผมได้มาแล้วครับผมคุณผู้ชม จาดอนซานโชครับบิ๊กดีลของเราครับผม ซึ่งพอมาดูนักเตะทั้งหมดในตอนนี้นะครับผมคิดว่า <laughs> บอกว่าจะเสริมทีนี้เดียวที่ผมล่อไปเจ็ดคนนะครับผมรวมซานโชมาด้วยซึ่ง สำหรับน้องๆใครที่บอกมาว่าให้ผมซื้อใครอาจจะเป็นฤดูกาลหน้านะเพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่สองล้านแล้วครับผมหมดหมดตูดแล้วครับผม โอเคฮะมาครับผมมาดูรายชื่อผู้เล่นที่จะจัดไปเจอกับอาร์เซนอลนะฮะซานโชเพิ่งได้มาผมก็จัดมาเดิมสนามก่อนเลยครับผมเอาลงแทนที่ของพูลิซิสก่อนนะฮะเปลี่ยนเมาส์ออกครับผมเจ็บเอาโรซาชิกลงมาแทนครับผม
Stamford Bridge, the home of Chelsea Football Club.
โอเค ครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ
Alan Smith alongside me, Martin Tyler.
ผมบ้านของสิงโต
We have Premier League action for you coming right up.
น้ำเงินครามเชลซีนะฮะ วันนี้คุณอยู่กับมาร์ตินไทเลอร์และก็อลาสมิธส่วนภาษาไทยให้คำบรรยายโดย
Chelsea against Arsenal. A little
จีโฟร์ยู
into this ground.
ครับผม
Rarely been disappointed
โอ้โห แบนเนอร์เป็นดีดีเย่ดร็อกบ้าซะด้วยครับ
with the entertainment on offer.
ผมตำนานที่ยังมีชีวิตของ
I think probably will be today either.
chelsea นะฮะ ใครที่ดู chelsea ในยุคที่ดร็อกบ้าเพิ่ง
Well, we want width and we want quality.
มาบ้างครับผมกดไลค์ตรงนี้เป็น
A width and
เพื่อนอยู่เลยนะฮะวันนี้เป็นแมตช์เดบิวต์ของจาดอนซานโชนะครับผมโอ้
probably this new acquisition. I think so, and uh, the one player that'll be pleased to see him arrive is the centre forward, because I think he can expand
โหเจ้าของสถิติ สโมสรนะครับผม เก้า สิบล้าน ยูโรครับผม โคตรแพง <laughs> ร้อยกว่าล้านกูเหลืออยู่ สองล้านกว่า
lad that does swing in good crosses.
บาท สองล้านยูโรครับผมเดี๋ยวมาดูครับผมว่าซานโชเดบิวต์จะดีหรือเปล่านะครับผม
Dangerous looking attack, but nothing came of it in the end.
เริ่มเกม มาครับผม chelsea บอลอยู่ที่แมทธิวโคสิตอุ้ยโดนแย่งมาได้โดนโอบาเมยองฮะให้กลับมาแต่นี่เซบายอสเซบายอสให้ออกไปทางด้านของเชวี่เชวี่ที่ใครวะไม่รู้จักเชวี่เชวี่หลุดมาเปิดลูกนี้ไปไม่ถึงเปเป้ครับผมติดทางด้านของชีเวลอยู่ฮะแต่บอลยังอยู่ที่เซอร์จิโรเบโตอ้าวเสียบอลให้ซานโชไปแล้วครับโคตรไว นิโคลัสเปเป้เปเป้ให้ไปเอาเสียไหมลูกนี้ปั๊มไม่ชนะครับผมชีเวลบ้าเอ้ย
Moving the ball here.
บอลกลับมาที่ดาวิดหลุยให้ไปเซอร์จิโรเบโตให้โอ้โหสุดยอดครับผม
Sergio Roberto. With Danny Ceballos.
เดนิเอลซาบิยอสเปิดมายังติดมือเกป้าอยู่ครับผม บอลยังไม่ได้ไปไหนไกลฮะบอลมาที่แชวี่แชวี่เปิดไปติดทางด้านรูดิเกอร์ บอลยังกลับมาที่ลูคัสโตเรรา ลูคัสโตเรราโตเรราเจอกับโลบจัชชีแย่งไปได้แล้วฮะ
Really getting it.
โลบจัชชีให้มาจาดอนซันโชโมราตา ให้กับไปรูเบนโลบจัชชี เล่นชิงกับทางด้านของอาวาโรโมราตาให้ไปครับรอจังหวะเรียบร้อยครับผมนี่ไงฮะแทงมาตอนนี้ซานโชหลุดมาแล้วผมกระชากไปสู่เส้นหลังแต่ว่าเพื่อนไม่มีโอ้โหให้ไปลูกนี้ไม่ถึงวิลเลียนด้วยครับโอ้โหเพื่อนตรงกลางมันเข้ามาไม่พอฮะ
Got a chance for the cross.
โควาซิสให้กับไปวิลเลียนนะโอ้โหซานโชมาทีที่วิลเลียน drop ไปเลยฮะอ้าวตอนนี้ล็อกมาสวยฮะให้ไปโมราตาซัดลูกนี้โอ้โหยังติดทางด้านเลโน่อยู่ฮะลาซานอตเคลียร์ทิ้งไปเลยครับผมบอลมานิโคลัสเปเป้ เดนิสซาบายอสให้ไปเอาจะสวนมาได้ป่ะครับแชวี่ให้ไปเซบายอสเซบายอสให้ออกไปนิโคลัสเปเป้เจอชีเวล
Gives it away.
ซื้อมาแล้วคุ้มจริงฮะชีเวลนี่จอร์ดซันโชให้ออกไปเบนชีเวลและจบครึ่งแรกไปก่อนนะโอ้โหเปิดเกมกันพอสมควรนะอาร์เซนอลกับ chelsea แต่ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับผมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เดี๋ยวต้องมาดูในครึ่งหลังครับผมว่าโค้ชจูนั้นจะมีการแก้เกมมายังไงนะฮะส่วนมิเคลอาร์เตต้าก็ด้วยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมาดูในครึ่งหลังดีกว่าครับผม
The interception is a vital one.
เริ่มครึ่งหลังมาบอลอยู่ที่โรเบนลอฟตัสชิกให้มาจาดอนซานโชซานโชล็อกลูกนี้โอ้โหเอาเซอร์จี้ชะงักงานเลยครับผมโอ้โหโดนล็อกปี stun เลยครับ โอ้โหแล้วจะตามซานโชทันไหมล่ะครับผมโอ้โหหลุดมาสุดเล่นหลังหักกลับไปลอฟตัสชิกมาเรียบร้อยครับผมประตูที่ chelsea ต้องการมาแล้วผมในนาทีที่อ่านาทีเท่าไหร่วะ นาทีที่ห้าสิบหกครับผม โอ้โหหลุดมาสวยมากครับจาดอนซานโชครับผม
Great race.
นี่ฮะโอ้โหตอนล็อกหลบเอ่อเซอร์จี้โรเบโตนี่คือเซอร์จี้นี่ stun เลยฮะแล้วโอ้โหหักกลับมาที่ลูเบนโลฟตัชชีครับยืนโล่งๆเลยฮะ นี่ครับผม ยิงเข้าไปโอ้โหโลลาต้าครับผมตาไวอีกเช่นเคยครับผมอ้าขาให้บอลลอดขาเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับผม chelsea นะฮะได้ประได้ประตูได้เปรียบมาก่อนแล้วผมหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วผมจากรูเบนโลฟตัชชีห้าประตูไปแล้วครับผมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวนะฮะไม่ธรรมดาครับผม อิชโก้โอ้โหนี่ก็มาแปลว่าได้ตัวกองกลางจากเรอัลมาดริดสองคนเลยเนี่ย
Sergio Roberto. It's Isco.
อิชโก้ฮะอิชโก้อ้าวติดทางด้านจาโดซันโชฮะบอลกลับไปที่โมราต้าครับผม
It's going to go right to the wire here with
โมราต้าให้ไปจาโด ซันโชซันโชล็อกอีกแล้วอ้าวหลุดอีกแล้วครับโอ้โหเซอร์จี้โรเบโตวันนี้เป็นอะไรครับผมเจอจาโดซันโชโอ้โหแล้วซันโชแข็งแกร่งโคตรครับไปแล้วครับผมไปสุดเส้นหลังเปิดไปเสาไกลวิลเลียนเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดสิบเก้าฝังอาร์เซนอลเรียบร้อยครับผม
lead.
<laughs> ความหวังในการที่จะแบ่งแต้มไปที่เอ่อสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่ก็จบไปเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ยากเกินไปแล้วครับผมนี่ต้องปาฏิหาริย์อย่างเดียวแล้วฮะ ถ้ายังพลาดอีกนี่ผมก็จะขอเลิกเล่นไปสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะขอไปทำใจก่อน <laughs> มันต้องเล่นเกมรับแย่จริงๆโอ้โหลูกนี้ครับวิลเลียน ถ้าใครถามว่าวิลเลียนจะขายทิ้งไหมอ่าฤดูกาลนี้ยังไม่ขายนะฮะยูอยากจะพาวิลเลียนให้ได้แชมป์ทั้งหมดก่อนนะครับผมถือว่าตอบแทนที่เขาอยู่มานานนะแต่ฤดูกาลหน้าอาจจะต้องมีการขึ้นบัญชีย้ายทีมนะเพราะว่าปีกจะเยอะเกินไปครับผมสามประตูในพรีเมียร์ลีกครับผมของวิลเลียนในฤดูกาลนี้นะฮะ เปลี่ยนตัวกันหน่อยครับผมตามแท็กติกเอาลบจะชี้ออกเอาบาเบเด้เข้านะฮะแล้วก็มีทางด้านปีกด้วยครับผม
One minute left on the clock.
ตอนนี้ครับผมแชวี่ให้ไป
Aubameyang.
โอบาเมยังครับผมใกล้หมดเวลาไปทุกนาทีแล้วนะฮะแชวี่แชวี่กลับไปให้ทางด้านของเทียนี่ฮะและจบเกมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับผมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นัดที่สองนะฮะ chelsea อาร์เซนอลเป็นทางด้าน chelsea ที่มาย้ำครับผมย้ำถึงความแข็งแกร่งฮะเอาชนะอาร์เซนอลไปได้อีกสองประตูต่อศูนย์นะฮะโอ้โหสุดยอดจริงครับโค้ชยู <laughs> chelsea นะฮะได้ประตูจากทางด้านของเอ่อ ลูกแรกใครวะ ลูเบนโลตัสชีนะฮะนาทีที่ห้าสิบหกนะฮะแล้วมาปิดท้ายด้วยทางด้านของวิลเลียนนะฮะในนาทีที่แปดสิบเก้านะฮะถือเป็นการเดบิวต์ที่สุดยอดเลยฮะของซานโชฮะแอสซิสต์ถึงสองลูกนะครับผม โอเคครับมาต่อกันนะนะต่อมาของคลิปนี้เลยนะฮะเราจะต้องไปเล่นเกม เอฟ เอ Cup ครับเป็นเกมใหญ่อีกแล้วครับผม เอฟ เอ Cup รอบที่สี่เท่านั้นนะแต่ทีมที่เราเจอคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมโอ้โหดวงโคตรดีนะฮะดูคู่อื่นฮะแอสตันวิลล่าจะเจอกับนอริชซิตี้นะฮะวูฟแฮมตันเจอวัตฟอร์ดลีดส์ยูไนเต็ดจะเจอกับชาลตันแอธเลติกและนี่ครับผมโอ้โหแม่งโชคดีมากแมนซิตี้เจอกับ chelsea ครับผมโอ้โห มาดูผู้เล่นครับผมผมก็จัดเป็นทางด้านชุด B นะฮะเพราะว่าเป็นบอลถ้วยนะฮะแต่จะมีเปลี่ยนคือเมาส์กับซานโชที่นัดที่แล้วไม่ได้เออซานโชลงอีกรอบหนึ่งฮะส่วนเมาส์เพิ่งหายเจ็บกลับมาผมก็เอามาลงนะฮะจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันในแมตช์เลยครับ โอ้โห สวยมากเลยครับผม โคตรเหมือนของจริงฮะณเอทิฮัดสเตเดียมนะครับผม บ้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับทางด้านของสิงโตน้ำเงินคราม chelsea ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ นะฮะ วันนี้อยู่กับเดเร็กเลนและอดีตเกาหลังอาร์เซนอลอย่างลีดิกสันนะฮะ โอ้โห สีฟ้านี่อร่ามทั้งสนามเลยครับผม เออ เจอกับแมนซิตี้นี่บอกเลยว่าจะเป็นงานหนักตลอดนะครับผม เพราะว่าอย่าลืมว่าผมว่ามันเป็นทีมแรกที่ยิงผมได้ในในซีรีส์นี้เลยนะฮะ หลังจากที่เกป้าไม่เสียประตูมาเลยนะฮะ ผู้เล่นที่น่าจับตามองวันนี้เป็นโอ้โหไรสเตอร์ลิงสามนัดหลังสุดแกตะบันไปหกลูกเลยนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้สเตอร์ลิงหรือซานโชครับผมอ๋อซานโชกลับมาเจอทีมเก่าด้วยนะฮะเนี่ย โอ้โห มาดูครับผมใครจะเด็ดกว่ากันครับผม เริ่มเกมมาเป็นทางด้านแมนซิตี้บุกก่อนสเตอร์ลิงให้ไปกุนเนเกโรอาเกโรทิมออกไปให้ทางด้านของไคลวอลเกอร์วันนี้มาเล่นปีกซ้ายฮะ เปิดมาแบ็กไม่ใช่ปีกแบ็กซ้ายพูดผิดโดนโขกมาได้ฮะจาโดซันโชซานโชให้ไปเมสันเมาส์ เดรเคนไรส์ออกทางขวามาค่อยๆแล้วครับบาเวเด้บาเวเด้รอจังหวะให้ทีมไปที่คาร์ลัมฮัสซานโอดอยนี่ฮะผมมีความเร็วโคตรไวครับผมกระชากมาแล้วนี่หักกลับมาโอ้โหหลุดมาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับผมเฟรเดริโกบาเบเด้ฮะ นี่แหละครับผมเวลาใครแนะนำกองกลางมาอย่าเพิ่งแนะนำนะพี่หนักใจจริงๆพี่ไม่รู้จะซื้อใครแล้ว เพราะมันมีอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลยผมเล็งทางด้านของโลเซลโซไว้อยู่ฮะซึ่งถ้าซื้อไม่ได้เนี่ยผมอาจจะซื้อโลเซลโซในเอ่อซีรีส์ของซาวฟอร์ดแทนนะฮะเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆฮะเจโอวานี่โลเซลโซเนี่ยแต่ตอนนี้ผมได้บาเวเด้มานี่ค่อนข้างจะลืมไปแล้วครับผมโคตรเก่งเลยครับบาเวเด้ได้มาคุ้มคุ้มมาก แลกกับจอร์จินโญ่ซึ่งป่านนี้ถ้ายังมีจอร์จินโญ่ผมอาจจะ ไม่ได้เล่นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าไงผมจะเอากองเต้เป็นเล่นกลางรับอยู่แล้วครับผม นี่ฮะบาเวเด้วันนี้รวมวันนี้ด้วยนี่ผมว่าซัดไปสิบกว่าประตูแล้วนะฮะในฤดูกาลนี้เนี่ยครับเป็นแต่วันนี้เป็นประตูแรกของเขานะครับผมในฟุตบอล เอฟ เอ คัพฮะ ไม่ธรรมดาจริงฮะไอ้เจ้าหนูยี่สิบปีคนนี้คริสเตนเซนให้ไปบาเวเด้แล้วครับผมมาที่อับราฮัมอับราฮัมเอาหูแข็งแกร่งไปแล้วให้ออกไปเมสันเมาส์เมาส์เล่นไงฮะเมาส์กระชากไปโอ้โห drag back มาสวยมากลูกนี้ไปไม่ได้ให้ออกไปเดรคันไรส์ไรส์ทีมไปให้อาแทมี่อับราฮัมซัดเรียบร้อยครับผมโอ้โห บอลถ้วยต้องให้เขาจริงๆครับผมบอลถ้วยไปของอับราฮัมครับผมส่วนในลีกไปของโมราต้านะฮะ แชมเปี้ยนลีกก็แบ่งๆกันเอาครับผมแต่ว่าฟุตบอลถ้วยนี่ต้องให้เขาจริงๆฮะอับราฮัม คือคือบางทีตอนนี้ผมมีปัญหาเพราะว่าที่ผมไม่ซื้อกองหน้าเพิ่มคือมันเริ่มจะแบ่งกันเล่นแล้วไม่ไม่พอใจทั้งคู่ฮะอับราฮัมนี่ก็งงแงครับผมเวลาผมเอาพิต้าลงนะฮะ ถ้าเอาพิต้าลงเยอะเกินก็งงแงถ้าถ้าไม่ค่อยเอาพิต้าลงพิต้าก็งงแงเหมือนกันครับผม แม่งโมเรลในทีมเนี่ยปกป้องปกครองยากชิบเป่งเลยมันจะงอแงไปไหนเนี่ย นี่ครับผมลูกที่สามไปแล้วครับผมใน เอฟ เอ Cup นะฮะและเป็นประตูที่สองของ chelsea ในแมตช์นี้ครับผม
I think we both thought
แมนซิตี้ได้ลูก corner นะเปิดมาลูกนี้โอ้โหโดนออกไปได้โดยทางด้านไรส์นะฮะแต่ยังโผล่กลับมาได้อยู่ครับผมราฟาเอลวารานก็มาอยู่ซิตี้ด้วยเนี่ยแบร์นาโดซิวากลับไปที่ฟิลโฟเดน แบร์นาโดซิวาได้ไงฮะโอ้โหเจอทางด้านเดโกดาโลแย่ไปได้แล้วฮะอ้าวแต่โดนชน เอ้ยอันตรายโอ้ยกลับมายกไอ้ยานานิโคเลสเตอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โห กาบาเยโร่ครับผมแก้ตัวได้ฮะเอเมอร์สันเคลียร์โอ้โหเอเมอร์สันไม่ไม่ไม่ละเอียดนะครับเจ้าคอนเซโลให้ไปรัสโอ้โหเซอร์ลิกสวยมากเลยว่าโฟเดนยิงนี้ยังติดกาบาเยโร่อยู่ฮะโชว์เซฟแบบสวยๆก่อนนะผมกู้ชื่อคืนมาหน่อยฮะ และจบครึ่งแรกไปก่อนนะครับผมที่ เอทีฮัสสเตเดียมนะฮะฟุตบอล เอฟ เอ Cup นะฮะเป็นทางด้านทีมเยือน chelsea นะฮะบุกมานำทางด้านแมนซิตี้อยู่ถึงสองประตูต่อศูนย์นะฮะได้ประตูจากทางด้านของเฟเดริโกบาเวเดและก็แทมมี่อับราฮัมนะฮะเดี๋ยวมาดูในครึ่งหลังนี้ก่อนครับผมว่าเป๊ปจะมีเวทมนต์แก้เกมได้ไหมฮะ เดโกดาโลอ้าวนานี้โคเรสเตอร์ลิงโอ้โหแย่งจากเท้าอย่างนี้เลยเหรอโอ้นานี้นานี้นานี้สเตอร์ลิงใจเย็นๆใจเย็นๆสเตอร์ลิงปาดเข้าไปอะ เมื่อกี้เหมือนมันจะได้ยินเสียงนกหวีดปิ๊ดเบาๆปิ๊ด ใช่ไหม นี่ไงครับล้ำหน้าไปสิครับโอ้โห เมสันเมาส์เมาส์รอจังหวะแล้วให้ไปจาดอนซานโชฮะกระชากไปเจอทางด้านของเจ้าคอนเซโลมาแล้วโอ้โหหลุดมาได้ก็เฉยเลยฮะแล้วยังไงให้ไปอับราฮัมโอ้โห ไอตอนยิงอะผมเงียบเลยเพราะว่ากดเร็วไปจังหวะหนึ่งฮะน้องมันเลยหมุนตัวยิงดูนะฮะดูเหมือนยิงแบบยิงแบบขี้เกียจอะฮะโอ้โหแล้วบอลค่อยๆไหลอ่าผ่านหน้าประตูไป เสียดายครับผมไม่งั้นจะได้โอกาสนำเป็น สามศูนย์นะสำหรับโค้ชยู
Second leg of the Carabao Cup semi-final
ราคิติชเปิดมาทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหพักบอลสวยมากฮะให้กลับไปทางด้านของไคลวอลเกอร์ แบร์นาโดซิวาต่อส้นมาเล่นกับโรดรีแบร์นาโดซิวา ออกไปไคลวอลเกอร์ฮะวอลเกอร์เล่นไงวอลเกอร์ได้เปิดลูกนี้ติดทางด้านของกาบาเยโร่อยู่ครับผมเดคเคนไรท์อ้าวส่งไม่ดีชิปเป่ง ยังอ๋อยังเคลียร์ไปได้ฮะ ฮัสซาอุดอยโอ้โหสวยครับผมให้ไปเฟรเดโกบาเวเดหลุดมาแล้วครับผมมีพื้นที่มีเวลากระชากไปอ้าวเอากองหลังซิตี้หมดแรงกันหมดแล้วครับผมไม่มีแรงแล้วแล้วไงหักกลับมาอับราฮัมยิงโอ้โห ไม่ยังเซฟได้อีกครับผมทางด้านของเอเดอร์สันนะบ้าเลย เปลี่ยนตัวกันหน่อยฮะผมว่าซันโชเริ่มหมดแล้วครับผมเล่นสองนัดติดเอาทางด้านเปโดเดรียเวกาลงมาครับผมเพิ่มความจี๊ดให้ทางเส้นริมเส้นผมเพิ่มฮะ โรดรีโรดรีที่มาทางด้านของแบร์นาโดซิวาแบร์นาโดเจอกับทางด้านของตีโมโตโมริให้มาโอ้ยังได้อยู่ครับผมคริสเตนเซนเคลียร์ไปฮะ โรดรีโอ้โหแมนซิตี้เริ่มบุกหนักครับผมโยนมาตรงนี้สวยมากครับผมริยามาเรสตัวสำรองเพิ่งลงมามาเรสให้ไปแบร์นาโดยิงติดอยู่ครับผมโทมริโทมริเคลียร์ออกไปเรคันไรท์อ้าวได้โดนทางด้านของมิกซ์แย่งมาครับผมสเตอร์ลิงให้ไปมาเรสยิงติดกับยูโรแล้วโอ้โหแบร์นาโดซ้ำเข้าไปได้อีกครับผม ไม่เป็นไรครับก็พยายามเต็มที่แล้วฮะมันเป็นความผิดพลาดของของไรซ์ด้วยครับผมลูกนี้โอ้โหแต่ลูกนี้ กาเบโรพยายามกู้ชื่อสุดชีวิตแล้วครับผมวันนี้ก็เล่นดีโอเคพอประมาณแล้วฮะมันมันมันสุดๆจริงๆแล้วฮะลูกนี้ <laughs> มันมันจะยิงขนาดนี้ก็เอาไปเถอะพี่เอาไปเลย เป๊ปครับผมสะใจฮะ ตอนนี้คนดูในสนามยังต้องรอดูเวลาแล้วผมนาทีที่ เก้าสิบ ครับผม อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วฮะ ต้องมาดูว่ากรรมการแกจะทดกี่นาทีนะฮะ โอ้โห ดูเดือดจริงๆครับผม เอฟ เอ ครับรอบนี้ฮะ
Well, two one it is here.
chelsea ครับผมครองเกมไว้ครับผมไม่มีอะไรต้องรีบแล้วฮะฮัสซันโอดอย
We know
ให้ไปเดียโกดาโลดาโลคืนมาอาราเออโอดอยโอดอยล็อกมาลูกนี้หลุดทางด้านของวอลเกอร์ไปแล้วครับผมไปแล้วค่ะไปแล้วครับผมได้ลุ้นอีกจังหวะหนึ่งไหมฮะลามาสาโอดอยเปิดมาเปิดไม่ติดเลยครับผมบอลยังกลับไปอยู่ที่ไรส์พักออกมาให้ที่โอดอยโอดอยไปถึงเส้นหลังแบ็คแบ็คกลับมาหนึ่งทีให้ไปเบลเบส เด้ได้ยิง เอเดอร์สันครับผมช่วยแมนซิตี้ไว้ได้อยู่ครับผมยังอยู่ในเกมไหมยังอยู่ในเกมโอ้ลูกนี้ลูกนี้ผมยิงเต็มข้อแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเอเดอร์สันมันมันยืนตำแหน่งดีครับผมเลยยิงไม่ผ่านนะ เป็น corner kick ของ chelsea นะฮะจะเล่นโดยทางด้านเมสันเมาส์เมาส์เล่นอ้าวเสียอีกชิปเป่งแล้วครับผมวอลเกอร์และจบเกมแข่งขันไปก่อนครับผมแมนซิตี้ไม่ทันนะครับผมโอ้โหตกรอบฟุตบอล เอฟ เอ ครับไปฮะเป็นทางด้าน chelsea นะฮะทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่าครับผมเนี่ยจับมือกันนะของกุนซือนะฮะเคารพซึ่งกันและกันอยู่แล้วครับผมโอ้โห chelsea ทีม B นะฮะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะได้ประตูจากเฟเดริโกบาเวเดแล้วก็แทมมี่อับราฮัมมาส่วนแมนซิตี้มาตีไข่แตกได้จากคนนี้ครับผมแบร์นาโดซิลวาอีกแล้วครับผมกูชักจะเกลียดมึงแล้วนะ <laughs> มึงจะยิงทีมกูตลอดงี้ไม่ได้นะ <laughs> จบไปแล้วครับผมแมนซิตี้หนึ่ง chelsea สองฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่นัดสุดท้ายประจำคลิปนี้เลยนะฮะโอ้โหมีแต่แมตช์หนักๆทั้งนั้นฮะวันนี้เราก็จะไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในเอ่อฟุตบอล คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะฮะหลังจากนัดแรกเราเอาชนะสเปอร์มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะเช่นเดียวกันนะผมซิตี้ยังไม่แข่งนะฮะซิตี้เอ่อชนะพาเลสมาได้ก่อนสองประตูต่อศูนย์ในนัดแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าเราจะได้เข้าไปชิงหรือเปล่านะครับผมในถ้วยนี้ซึ่งผู้เล่นวันนี้นะครับผมจำเป็นที่ต้องใช้ชุด A นะครับพอดีมันแข่งติดกันชุด B แกยังหายใจกันไม่ไหวอยู่เลยครับผมเลยต้องเอาชุด A มาเล่นทางด้านฟุตบอลคาราบาวครับแทนนะ
You're watching. Welcome to
โอเคขอต้อนรับเข้าสู่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับผมทางส่วนเหนือของลอนดอนนะครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ chelsea สิงโตน้ำเงินครามนะครับผมในนัดที่สองของฟุตบอลคาราบาวครับนะฮะหลังจากนัดแรกนะฮะท็อตแนมไปแพ้ให้กับ chelsea ในบ้านของ chelsea มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะตอนนี้อยู่ที่พวกเขาแล้วครับผมในนัดนี้พวกเขาต้องยิงหนึ่งลูกเพื่อให้ได้เล่นต่อเวลาพิเศษและยิงสองลูกเพื่อเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลคาราบาวคัพไปเลยครับผมผู้เล่นที่น่าจับตามองวันนี้ก็อยู่ที่โมราต้าเนี่ยนะครับผมจะมาดูดิครับผมว่าจะยิงได้อีกไหมนะฮะ มาตุยดี้มาตุยดี้เปิดไปลูกนี้ถึงทางด้านของไรอันเซเซยงเซเซยงเจอทางด้านริเซียโอ้โหแม่งล็อกหลบสวยเลยเปิดไปยังติดเมสันเมาส์อยู่ฮะบอลจะกลับไปที่บรัสมาตุยดี้โอเล่กับซิโซโก้ โอ้โห นี่มัน
Matuidi.
formation ฝรั่งเศสกลับมาอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย มาที่เดเล่อาลี่ฮะดาลี่โอ้โห ติดทางด้านของโควาซิส
Nothing but ball.
เอร์นันเดสให้ไปริชเจมแมทธิวโควาซิสอ้ายเสียให้เดเล่ครับผมเซซยองให้มาเดเล่อาลี่ฮะ กรรมการบอกไม่ฟาวล์ด้วยฮะเมื่อกี้โควาซิสถามแล้วครับผมอะไรวะเนี่ยแฮร์รี่เคนต้องประกบดีๆฮะแฮร์รี่เคนตัวอื่นปล่อยมันโล่งๆพอได้อยู่ฮะแต่ว่าเคนนี่คือเข้าประชิดไว้ก่อนเลยฮะมันยิงได้ทุกที่ฮะ กลับมาบรัสมาตุยดี้เนี่ยฮะอย่าเข้าบอลพรวดนะฮะค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าอย่างเงี้ยครับผมผู้ชมถ้าใครถามผมว่าเล่นเกมรับยังไงนะฮะค่อยๆเข้าฮะเนี่ยฮะบังมันไว้ฮะบังไว้บอทแต่ไม่มีอะไรโอ้นั่นนี่กูเพิ่งสอนโดนเปิดมาติดทางด้านของเออร์นันเดสครับผมบอลกลับไปที่ซานโชฮะ กองเต้กองเต้คืนกลับมาทางด้านซานโชนี่ครับผมเกมสวนนะผมนี่เป็นอีกอันนึงครับผมจุดเด่นของผมฮะนี่ฮะกระชากไปเห็นโมราต้าแล้วครับผมให้ไปโมราต้าซัดลูกนี้เรียบร้อยครับผม หนีมือผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอสเปอร์เข้าไปเลยฮะซึ่งไม่ใช่ยอริสแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขอไปดูชื่อก่อนฮะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นกัสปารินีหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเนี่ยฮะเบอร์ยี่สิบสองคิดว่าน่าจะใช่นะฮะผู้รักษาประตูมือสอง แล้วนี่โอ้โหดูฮะโมราต้าคมอย่างมากเลยฮะ เหตุผลหนึ่งเลยที่ยูดึงโมราต้ากลับมาด้วยคือแกมีความเร็วกับความแข็งแกร่งนะฮะอย่างเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นอับราฮัมอาจจะไม่ได้ช่องเหลื่อมที่จะให้ซานโชเขาปาดบอลมาให้ได้นะแต่พอเป็นโมราต้าเนี่ยฮะค่าวิ่งแกมีถึงแปดสิบเจ็ดนะฮะ <laughs> ค่าความหนาถึงแปดสิบคุณผู้ชมแม่งคือหนาเร็วอ่ะโอ้โหแม่งโคตรคุ้มนะผมโมราต้า
Remaining patient.
โอ้เมอร์ตอสซิโซโกบรัสมาตูอิตี้ต้องเร่งแล้วครับสเปอร์เล่นชิงกันสวยมันมันเล่นชิงกันสวยมากฮะบอกเลยลูคัสแล้วโอ้โหล็อกมาไม่เป็นไรชีเวลชีเวลบังไว้ก่อนชีเวลชีเวลหนีแน่นแน่นอยู่แล้วนี่ไงเห็นป่ะฮะ แย่งมาได้ละเมสันเมาส์จะได้สวนไหม มาโควาซิชอื้อหือกำลังจะสวนกรรมการนกหวีดหวานเกิน จบครึ่งแรกไปก่อนนะครับผมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะฮะ chelsea นะครับผมบุกมานำท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะค่อนข้างเป็นงานลำบากของสเปอร์นะฮะตอนนี้ต้องยิงถึงสองลูกเลยนะฮะเพื่อที่จะจริงๆสองลูกก็ยังไม่เสมอด้วยฮะเดี๋ยวต้องมาดูครับผมว่าจะเป็นยังไงฮะโค้ชมูจะแก้มายังไงนะฮะ มูรินโญ่นะฮะโอ้โห ยังแก้เกมมาไม่ตกแล้วผม chelsea ยังบุกขึ้นมาอยู่อีกนะฮะแบล็กแบ็กโดยวิลเลียนฮะวิลเลียนได้ไงฮะให้ไปทางด้านของแมทธิโอโควาซิชคืนมาให้เมสันเมาส์เมาส์รอจังหวะลองแดร็กกลับมาดีอ่าโดนจดบอลไปอยู่ที่ซานโชฮะซานโชล็อกมาหนึ่งทีให้คืนกลับไปเมสันเมาส์ลูกนี้ได้ปั่นลูกนี้โอ้โหยังติดทางด้านกองหลังอยู่ฮะติดโปครับผม น่าเสียดายฮะ ความแรงขนาดนั้นนี่ผมว่ากาสปารินี่นี่ไม่ต้องรับอะครับผมโอ้โหยิงไปนี่ฮะติดปอลอยู่ฮะ แกเลือกขายตัวหลักเยอะเหมือนกันนะฮะน้ามูเนี่ยไม่ไม่รู้คิดอะไรอยู่ฮะ เมสันเมาส์เมาส์รอจังหวะให้ไปที่จาดอนซานโชเล่นชิงกับเมาส์ครับผมเมาส์รอแล้วทิมมานี่ครับผมจะตามทันไหมฮะซานโชโอ้โหอย่างไวไวมากครับผมซานโชกระชากมาถึงเส้นหลังรอจังหวะแล้วทิมมา ไอตอนทิมไม่ละเอียดครับ อยู่ในช่วง หกสิบหก นาทีนะฮะเซซินยง ให้ไปทีมิสคาสเซซินยง เล่นชิงกันฮะกลับมาที่ทีมิสคาสเปิดมาเป้าหมายคือแฮร์รี่เคนได้มงด้วยครับโอ้โหบ้าเอ้ยอย่างดีว่าเข้ามือเกป้าฮะเกป้าทุ่มไปให้รูดิเกอร์ เปลี่ยนตัวสามคนเลยครับผมซานโชออกครับผมแล้วก็เอาพูลิซิสกับเดลาเวก้าลงมาฮะ แล้วก็กองกลางรู้สึกผมจะเอาโลตัสชีลงมาด้วยฮะ เล่นชิงโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวต้องต้องเอาออกไปก่อน บอลไปอยู่ที่อ๋อบาเบเด้ครับไม่ใช่โรซิสบาเบเด้บาเบเด้รอจังหวะให้กลับไปทางด้านของคริสเตียนพูลิซิชมาแล้วฮะพูลิซิชนี่ก็ไม่แพ้ครับผมคือตอนนี้ปีผมเร็วทุกคนนะพูลิซิชเล่นไงฮะปาดไปไม่ถึงทางด้านของโควาซิชฮะยังได้อยู่แล้วลูกนี้โอ้โหยิงไม่เข้าครับ โอ้ยบอลกุกคลิกกุกคลิกยิงไม่ได้ฮะสเปอร์กองหลังยังเยอะอยู่ฮะ ซิมิกัสให้ไปทางด้านของเดเลอาลีออกมาไรอันเซซิยงล็อกไว้หนึ่งทีฮะ ไดเออร์โอ้โหนี่ถึงขนาดต้องเอาไดเออร์มาเล่นหน้าเลยเหรอเนี่ยฮานามูมึงจะเปิดมงอะไรนักหนาเนี่ย อันเดอร์ไวรัลครับผม ให้ไปโลเซลโซฮะนี่คนนี้ผมก็ชอบครับผมนี่ไง นี่ฮะเจวานี่โลเซลโซแต่ตอนนี้สเปอร์ทำอะไรไม่ได้ครับผมจบเกมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยฮะเป็นนั้นว่าเราได้หนึ่งทีมแล้วนะฮะที่จะเข้าไปอยู่ในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลคาราบาวครับครับผมก็คือ chelsea เนี่ยแหละมาจับมือกันหน่อยฮะโค้ชยูจับมือกับโค้ชมูนะฮะ จับมือกันฮะโอ้โหแฮร์รี่เคนวันนี้เราเราทำได้ครับผมผมประกบจนอยู่อะฮะ กูตามมึงคนเดียวอะฮะ ไอไม่ได้บอลเลย เป็นโมราต้าอีกแล้วนะครับผมที่ยิงประตูชัยนะฮะนัดที่แล้วก็เป็นโมราต้านะฮะที่ยิง ประตูโทนของเกมนะครับผมจบไปแล้วครับผม chelsea หนึ่งท็อตแนมฮอสเปอร์ศูนย์นะครับผม
Got time for a couple of questions?
คุณพอจะมีเวลาตอบคำถามหน่อยไหมคะโค้ชคะ อ่าได้สิคะถ้าเป็นเสียงผู้หญิงก็ถามได้จริงซานโชเนี่ยเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดมากเลยนะคะคุณรู้สึกพอใจกับฟอร์มของเขาในวันนี้บ้างไหมคะ ฟอร์มของซานโชอย่างนั้นเหรอฮะก็อันนี้เลยฮะ ซานโชเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะแล้วเขาก็สมควรแล้วที่ได้รับคำชมนะก็หวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นอย่างนี้ได้ต่อไปนะฮะ เออคุณคิดว่าคุณสามารถชนะได้เนี่ยตั้งแต่ภายในครึ่งแรกเลยเนี่ยรู้สึกพอใจกับฟอร์มการเล่นในครึ่งหลังบ้างไหมคะ เอ่อฟอร์มการเล่นจริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่าคุณจะเล่นดีกว่านี้นะ เอ่อผมคิดว่าเราควรจะได้เล่นได้ดีอย่างเงี้ยแหละถูกแล้วแล้วก็มันเป็นผลที่ทำให้เราชนะนะครับผม เยี่ยมยอดไปเลยนะคะรู้สึกชัยชนะในนี้ทำให้คุณสามารถได้เข้าไปสู่ในรอบชิงคิดว่าจะสามารถเอ่อ ได้ช่วยมาไหมคะ รู้สึกไงที่ได้เข้ารอบชิงกันเหรอ ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นทุกๆคนของผมเนี่ยทุกตำแหน่งเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมฮะมันก็เลยทำให้เราสามารถได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะ
Thank you. That's it for the questions.
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคำถามหมดแล้วค่ะโค้ชคะ โอ้แล้วนี่คืออะไรฮะเนี่ยบอสถ้าผมไม่ได้ลงเล่นบ่อยๆกว่านี้เนี่ยผมควรต้องต้องพิจารณาอนาคตของผมกับที่นี่ก่อนแล้วนะมึงไม่ได้ลงเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะเว้ยอาเอานี้ไปเอ่อนายยังมีพื้นที่ในในตำแหน่งนั้นอยู่ไม่ต้องห่วง กองเต้ก็เป็นบอสผมไม่อยากจะโกหกนะตอนแรกเนี่ยคือผมค่อนข้างที่จะเครียดเลยแหละว่าคุณมีแผนที่จะ หาใครมาแทนผมเนี่ย โดยการที่เอาเด็กใหม่เข้ามาเนี่ยฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะเออไม่ค่อยเครียดแล้วล่ะครับผม ขอบคุณนะฮะที่ทำให้ทุกอย่างมันกระจ่างแจ้ง คือเนี่ยตั้งแต่ผมซื้อไรซ์มาเนี่ยกองเต้นี่งงแงบ่อยมากเลยฮะ ทั้งทที่ทั้งแรงที่แกก็ได้ลงเป็นตัวจริงในบอลหลักๆอยู่แล้วครับผมเนี่ย เอ้ยนะนายอย่าเอาเรื่องนั้นมาใส่ในหัวนายเลยนะ พยายามทำตัวทำงานให้หนักขึ้นเพื่อรักษาตำแหน่งนายไว้เข้าใจไหม ไม่ใช่มาบอกว่าฉันจะต้องให้นายลงแล้วก็เลิกงอแงสักทีโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอพักเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง G four U ให้อยู่ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมผู้ชมโอเคสำหรับอ่า FIFA ยี่สิบ Make It All Blue ในวันนี้ก็ขอพักไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน bye bye ครับผม